สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะขอนำเสนอ ห้องน้ำแห่งความสุขของโรงเรียนห้วยยางวิทยา ตามโครงการ สุขาดีมีความสุข ไปกัน
โรงเรียนห้วยยางวิทยา มีการดูแลทำความสะอาดห้องน้ำตามหลัก ห้าสอให้พร้อมใช้งานอยู่อย่างเสมอค่ะ หนึ่ง สอสะอาด มีการดูแลทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และปราศจากคราบสกปรก ไม่มีกลิ่น และปราศจากเชื้อโรคค่ะ
สอง สอนสะดวก มีโถสุขภัณฑ์ให้เลือกใช้สองแบบ ทั้งแบบชักโครก และแบบนั่งยอง พร้อมถังน้ำให้ครบทุกห้อง สามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกค่ะ
สาม สอสบาย โรงเรียนห้วยยางวิทยา มีห้องน้ำเพียงพอต่อความต้องการของนักเรียนทุกคนค่ะ
สี่ สอสุขลักษณะ มีกระจกไว้สำรวจความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องน้ำ มีอ่างล้างมือ และเจลล้างมือไว้ทำความสะอาดหลังทำธุระเสร็จ และมีพัดลมระบายอากาศ อีกด้วยค่ะ สอสวยงามโรงเรียนของเรามีการออกแบบห้องน้ำที่ทันสมัย สวยงามและน่าใช้อีกด้วยค่ะ อย่าลืมช่วยกันดูแลห้องน้ำให้สะอาด สวยงาม น่าใช้อย่างสม่ำเสมอนะคะ